สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ดูลักษณะของพิมพ์ทรง ก็น่าจะเป็นพระสมเด็จที่แกะแม่พิมพ์โดยช่างชาวบ้านนะครับ ถึงแม้ลักษณะของพิมพ์ทรงจะไม่ค่อยจะสวย แต่ว่าเนื้อหาหนึกนุ่ม มีมวลสารจัดจ้าน มีธรรมชาติของความเก่าชัดเจนมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจน พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่งดงามคลาสสิกพอสมควร ถึงแม้จะเป็นพิมพ์ทรงที่น่าจะเป็นช่างชาวบ้านเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ แต่เป็นพระที่ค่อนข้างจะงดงามในเรื่องของเนื้อหาแล้วก็มวลสาร เป็นพระสมเด็จที่น่าจะถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิดไม่ได้เก็บไว้ในหีบ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างเช่นเส้นสายต่างๆ โดยเฉพาะเส้นซุ้มนะครับ มีการเซตตัว มีการม้วนเข้าเป็นบางจุด ส่วนเส้นฐานก็เช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีมวลสารค่อนข้างจะเยอะ และก็มีมวลสารประเภทดินสีน้ำเงิน ดินสีเขียวแล้วก็มีมวลสารเป็นก้อนใหญ่ๆ ซึ่งเป็นลักษณะของเนื้อพระสมเด็จเก่าที่นำมาผสมในมวลสาร ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน ความเก่าทำให้เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีเว้ามีโค้งมีบิดมีเบี้ยว ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค พื้นผิวก็มีรอยปูไต่รอยนอนด้นมีก้อนมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้วยกล้องกระขยายสูงก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะมีขนาดไหน พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่มีความเก่าชัดเจน ด้านข้างเราก็เห็นรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร แสดงว่าน่าจะตัดขอบด้วยมือนะครับ ส่วนองค์พระก็งดงาม เส้นสายค่อนข้างจะสมบูรณ์เนื้อก็มีรอยปริรอยแยกเป็นบางส่วน เราเห็นก้อนมวลสารต่างๆค่อนข้างจะชัดเจน พระองค์นี้ลำคอก็ค่อนข้างจะสูง พระเกศยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน หน้าอกก็นูนเด่น เส้นสายแต่ละเส้นค่อนข้างจะใหญ่โต ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามคอพระด้านบนกับด้านล่างเราเห็นก้อนมวลสารเม็ดสีฟ้าตรงนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เห็นก้อนมวลสารประเภทเศษพระสมเด็จเก่าตรงนี้ ถือว่าเป็นพระที่มีมวลสารจัดจ้าน มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า เราจะเห็นมวลสารประเภทจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อ เราเห็นมวลสารที่เป็นดินสีออกแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีดินสีน้ำเงินตรงนี้ เนื้อค่อนข้างจะหนึบนุ่ม บริเวณรอบๆก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับ พระเกศก็ยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แถวนี้เป็นลักษณะของก้อนมวลสารนะครับ อันนี้เป็นดินสีชมพู อันนี้เป็นดินสีน้ำเงิน ดินสีฟ้า มีร่องรอยของลักเก่าติดอยู่นะฮะ สีดำๆตรงนี้ ภาพนี้เป็นภาพหน้าอกนะฮะ เนื้อหาก็มีหลายสีนะฮะ มีทั้งสีขาว สีเทา สีน้ำตาล สีดำผสมปนเปกันไป ตรงซอกแขนก็มีดินสีเขียว ดินสีฟ้า เห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาตรงซอกแขน ภาพนี้เป็นภาพของวงแขน อันนี้เป็นก้อนมวลสาร พระองค์นี้ถือว่ามีมวลสารค่อนข้างจะจัดจ้าน ก็ทำให้ชดเชยในเรื่องของความไม่ค่อยจะสวยของแม่พิมพ์ แต่ในเรื่องของความเก่า ในเรื่องของความถึกนุ่ม ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ในเรื่องของมวลสาร ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นดินสีเขียวนะฮะ มีดินสีชมพูกับดินสีเขียวในช่วงนี้ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นวงแขน เนื้อก็มีรอยปริรอยแยก แล้วก็เราเห็นร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัว เส้นสายค่อนข้างจะใหญ่โตเป็นเอกลักษณ์ ตรงนี้เป็นดินสีเขียว ตรงนี้ก็เป็นก้อนมวลสาร ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะครับ หัวฐานฝั่งขวา เนื้อบริเวณนี้เป็นสีน้ำตาล อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาว ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดฝั่งขวานะครับ เนื้อบริเวณนี้ก็มีการเซ็ตตัว มีก้อนมวลสารปรากฏให้เราเห็น เนื้อบริเวณนี้เป็นสีน้ำตาล พระที่มีอายุเก่าถึงยุคและเป็นพระแท้ สีจะมีหลายสีผสมปนเปกันไปนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นกลุ่มของมวลสาร ตรงนี้ก็เป็นดินสีเขียว ดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งเจ็ดสระ ที่นำมาผสมในมวลสาร จะมีสีต่างๆ แล้วก็มีแร่เหล็กอยู่ในดินนะครับ ดังนั้นพระสมเด็จ ถ้าเราเอาแม่เหล็กที่มีกำลังสูงมาดูด องค์พระก็จะมีปฏิกิริยา ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มด้านข้าง ตรงนี้เป็นแขนขวา ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ตรงนี้เป็นเศษลักเก่า อันนี้ก็เป็นก้อนมวลสาร ตรงนี้เป็นดินสีเขียว ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระนะครับ มีทองคำด้วยนะฮะ พระองค์นี้ถือว่ามีมวลสารครบครัน มีทองคำปรากฏให้เราเห็นก็ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดของทองคำ ตรงนี้เป็นดินสีฟ้าน้ำเงิน ภาพนี้เป็นภาพของหัวไหล่ซ้าย ภาพนี้เป็นบริเวณพื้นผิว เราเห็นรอยปริ เราเห็นเส้นลักที่ฝังติดอยู่ในรอยแตกนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพบริเวณพื้นผิว ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ รอบๆรอยแตกก็มีลักลงไปเกาะจับติด ตรงนี้เป็นดินสีชมพู ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ พระเก่าไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน พื้นผิวก็จะเดียวกัน ตรงนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา เส้นของขอบก็มีบิดมีเบี้ยว มีเว้า มีโค้ง มีสูง มีต่ำนะครับ บ่งบอกถึงว่าเป็นพระที่ มีอายุเก่าถึงยุค ส่วนพื้นผิวปูนก็งอกขึ้นมาทำให้มีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็เป็นภาพของพื้นผิวด้านหลัง อย่างก้อนนี้ก็เป็นก้อนของมวลสาร สีดำๆก็เป็น เศษลักที่ฝังติดอยู่ เราเห็นจุดสีขาวๆของผงวิเศษผงพุทธคุณค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้เป็นสารของดินสีเขียว ตรงนี้เป็นเศษว่าน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ แล้วก็ถ่ายให้เห็นถึงมวลสารต่างๆที่ปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้เป็นภาพตรงบุกด้านล่าง ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแขนซ้ายตรง ตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ แล้วก็จะทำการซูมเลนส์เข้าไป ใกล้นิดหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็นรายละเอียดต่างๆให้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเราซูมเลนส์เข้าไปใกล้ เราก็เห็นร่องรอยของมวลสารที่อยู่ในเนื้อเพศจุดดำจุดแดง เห็นได้อย่างชัดเจน เนื้อบริเวณนี้ก็มีการเซตตัว ส่วนบริเวณหน้าอก เนื้อเป็นสีขาวนะฮะ ซึ่งแตกต่างกับใบหน้าเนื้อจะเป็นสีน้ำตาล ส่วนมวลสารก็ค่อนข้างจะจัดจ้าน มีทั้งดินกำแพง ดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งเจ็ดสระ แล้วก็มีก้อนของพระสมเด็จเก่า นี่เป็นลักษณะของวงแขนนะครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จ เราต้องแยกแยะ พระเก่ากับพระใหม่ให้เป็นนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือ ความเก่า แล้วก็ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตลอดจนในเรื่องของความหนึบนุ่ม สีสันขององค์พระ และก็มวลสารต่างๆ เราจะไม่เน้นในเรื่องของตำหนิ เส้นสาย ติเสียนนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระสมเด็จ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป อย่างไม่เหมือนกันสักองค์ อย่างพระองค์นี้เป็นพระที่ ไม่มีความงดงามในเรื่องของพุทธศิลป์ เป็นแม่พิมพ์ของชาวบ้าน พระลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะเป็นพระปลอมนะครับ คนที่จะทำพระปลอมก็ต้องทำพระที่ เซียนนิยมเล่นกัน พระที่วงการเขาเล่นหากัน พระแบบนี้เขาไม่ทำขึ้นมานะครับ ท่านใดที่เจอพระที่มีมวลสารจัดจ้าน เนื้อหามีความหนึกนุ่ม ถึงแม้จะพิมพ์ทรง ไม่มีของเซียน แต่ก็อย่าไปทิ้งขว้างนะครับ ให้เก็บไว้เพราะว่าอนาคตท่านจะมีโอกาสที่จะมีพระแท้อยู่ในครอบครอง ทั้งนี้ก็เพราะว่าในอนาคต การเช็คอายุของพระสมเด็จจะมีราคาที่ ถูกลงนะครับ ถ้าพระของเราเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค ก็ตัดปัญหาในเรื่องของพระปลอมได้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์นะครับ ด้านหลังเนื้อหาก็จัดจ้านนะครับ ขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเค ถ้าเราซูมกล้องเข้าไปใกล้กว่านี้เราจะเห็นผลึกที่เกิดจากการเซตตัวของเนื้อพระนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามีมวลสารค่อนข้างจะโอเค เนื้อมีการเซตตัวอย่างชัดเจน เนื้อหาหนึบนุ่มนะครับ สีสันก็มีหลายสีผสมปนเปกันไป มีร่องรอยของการลงรักมาแต่เดิมนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ผิวก็มีความสูงความต่ำเป็นบางส่วน บางส่วนก็มีรอยปริรอยแยก อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ข้างในตรงนี้ก็เป็นดินสีชมพูนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้เป็นลักษณะของเศษว่าน จุดแดงจุดดำก็ซ่อนอยู่ในเนื้อ เป็นพระที่มีดินสีต่างๆ และก็มีทองคำปรากฏให้เราเห็น ส่วนแม่เหล็กก็ยังไม่เห็นนะครับ ทั้งนี้อาจจะซ่อนอยู่ในเนื้อ อันนี้เป็นลักษณะของดินสีเขียว เดี๋ยวเราหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของ เนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนสำหรับในการสร้างพระสมเด็จ ถ้าน้ำยาที่เราหยดลงไปเกาะเป็นเม็ดกลม และมีฟองอากาศขึ้นมา ก็แสดงว่า พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนสำหรับในการสร้างนะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้ว ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมา พระที่อายุไม่ถึงยุค หรือพระที่สร้างจากเรซินสร้างจากปูนปลาสเตอร์ ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย น้ำยาก็จะไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนสำหรับในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จเราก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่ออีกหน่อยนะครับ มาดูตรงบริเวณพื้นผิวว่าจะมีลักษณะแบบไหน พระสมเด็จตรงนี้ มีการเซตตัวอย่างชัดเจน มวลสารก็จัดจ้าน มีก้อนของพระสมเด็จเก่าเป็นจำนวนมากที่ลงไป อยู่ใน มวลสารนะครับ มีร่องรอยของการลงรักมาแต่ก่อนเก่า บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง สังเกตดูรอยลักฝังติดอยู่ตามรอยแตก มีทองคำปรากฏให้เราเห็นหลายเม็ดนะครับ สีขาวๆตรงนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา เม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นลัก ตรงนี้เป็นเม็ดทองคำ ตรงนี้เป็นดินสีเขียว พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของชาวบ้านนะครับ ถึงแม้จะอ่อนความงดงาม แต่ก็ชดเชยด้วยความหนึบนุ่มขององค์พระ ชดเชยด้วยมวลสารต่างๆนะครับ เนื้อบริเวณใบหน้า สีออกไปทางน้ำตาลเหลืองนะครับ แต่ตรงหน้าอกเป็นสีขาว สีแบบนี้เป็นลักษณะของพระเก่าอายุถึงยุคนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ